หน้าตาข้าวผัดเขาน่ากินมากเลย น่าอร่อยบอกเลย สีสันขนาดนี้ ชวนน้ำลายหกครับผม เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกะลานะครับ ถนนพญาสัจจา เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งครับผม
ได้ไหม
อร่อย บอกเลยว่าอร่อยครับ ดูมะนาวเขาให้มา เป็นมะนาว มะนาวอะไรนะ มะนาวไอ้คาลิปตันอะลูกใหญ่ๆอะ
สีอะไร
แต่อันนี้มันสีเขียว
เลมอน
อืมเลมอนเลมอน
เอาแล้ว
อร่อยดีนะ
อืม
แล้วอร่อยดี แล้วร้านเขานี่ก็คือโดนใจอย่างหนึ่งคือแบบว่า ร้านเขาไม่มีมะเขือเทศอยู่แล้ว เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาก็ แวะมากินร้านพี่เขาได้นะครับ อยู่พญาสัจจา เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะ ถ้าคนพื้นที่ที่อยู่ชลบุรีอยู่แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ ก็มี แกร็บ ไลน์แมนประมาณนี้ แล้วก็ดูกุ้ง กุ้งกับตัวโตๆ ใครที่มาเที่ยวชลบุรีก็มาแวะร้านร้านพี่เขาได้นะครับผมจานนี้พิเศษนะ ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองถามเขาดู เจ๊ ผมอยากรู้ว่าจานเนี่ยพิเศษอะเท่าไหร่
แม่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ขอบคุณครับ จานนี้พิเศษเจ็ดสิบบาทนะครับผม ก็เป็นราคาปกติทั่วไปนะ แถวๆนี้นะ
ข้าวผัดกุ้งก็แบบนี้แหละธรรมดาก็หกสิบ
นี่ถือถือว่าถือว่าทะเลเลยนะ
ทะเลอ่ะ
แต่ไม่ได้รวมมิตรนะ แต่เราอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำเลยเพราะว่า ในแต่ละวันอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ในแต่ละวันพูดผิด ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ คือ วันหนึ่งอ่ะค่าครองชีพมันสูง เรากินเนี่ยอย่างเงี้ยมื้อหนึ่งเจ็ดสิบค่าแรงขั้นต่ำอ่ะตีให้ ห้าร้อยผมตีให้ห้าร้อยนะ เจ็ดสิบสามมื้อเท่าไหร่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองร้อย
สิบบาท
สิบบาทเหลือเท่าไหร่ เหลือสองร้อยกว่าบาทเหมือนกัน พูดถึงว่า ถ้า ค่าค่าแรงยังอยู่แค่นี้นะ ไม่ต้องขึ้นแต่ลดค่าครองชีพลงอ่ะผมว่าโอเคกว่าเยอะเลย คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย เราก็ออกจากร้านแล้วนะครับ เก้าลง นี่ครับร้านเจ๊ก็อยู่นี่ครับ ซอยพญาสัจจาเก้านะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือกะลา มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวด้วยนะครับ